ลุกขึ้นยืน หน้ามืดบ่อยๆ เกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ 1. ความดันโลหิตต่ำ เมื่อเพื่อนๆลุกขึ้นเร็วๆ ก็จะเกิดความดันที่ลดต่ำลงทำให้มีอาการหน้ามืดนั่นเอง 2. เพิ่งรับประทานอาหารมาอิ่มๆทำให้เลือดไหลเวียนไปยังกระเพาะอาหารเพื่อการย่อย เวลาที่เพื่อนๆลุกขึ้นเร็วๆ ก็จะมีอาการหน้ามืดนั่นเองค่ะ 3. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ไวน์วิสกี้ อาหารเหล่านี้เครื่องดื่มเหล่านี้มีผลต่อการลุกแล้วก็เกิดอาการหน้ามืดได้นะคะ 4. โรคที่เกี่ยวกับหัวใจ โรคลิ้นหัวใจ หัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจเต้นผิดปกติ ก็จะมีผลต่อการลุกยืนแล้วก็หน้ามืดได้นะคะ 5. ร่างกายที่ขาดน้ำ ดื่มน้ำน้อยมีอาการอาเจียนท้องเสีย หรือการออกกำลังกายที่หนักก็จะมีผลนะคะ ในการลุกยืนนั่งและทำให้เพื่อนหน้ามืดได้นะคะ 6. ยาบางชนิด เช่น ยาลดความดันโลหิต ยาขับปัสสาวะ มีผลต่อการลุกยืนนะคะทำให้เราหน้ามืดได้ค่ะ 7. นอนติดเตียงนานๆ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ติดเตียงนะคะ หรือนอนพักฟื้นในโรงพยาบาลเวลาลุกขึ้นเร็วๆก็จะมีอาการหน้ามืดได้ค่ะ สาเหตุจากโรคอื่นๆ เช่น โรคต่อมไทรอยด์ โรคพาร์กินสัน ภาวะโลหิตจาง หน้ามืดบ่อยๆ ลองทำตามนี้ ค่อยๆ ลุกช้าๆ ไม่ต้องรีบ ดื่มน้ำให้มากขึ้น ออกกำลังกายให้หัวใจแข็งแรง กินอาหารมื้อเล็กๆ แต่บ่อยๆ และปรับยาตามคำแนะนำของแพทย์ ข้อมูลดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกด 5 ปุ่มด้านข้าง กดบันทึกเพื่อกลับมาฟังซ้ำกันด้วยนะคะ